ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี โดยดาวโจนส์และก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทำนิวไฮโดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นเติบโตหรือว่า Growth Stock และก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี หลังจากที่บริษัท NVIDIA ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาด ดัชนีดาวโจนส์นะครับพุ่งขึ้นทะลุระดับ สามหมื่นเก้าพัน จุดเป็นครั้งแรก และก็ปิดนิวไฮด้วย ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทำนิวไฮเช่นเดียวกัน และก็ทำสถิติพุ่งขึ้นในวันเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดเลยในรอบ สิบสาม เดือน ส่วนดัชนี NASDAQ นะครับปรับตัวขึ้นในวันเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ หนึ่ง ปีเลย บรรยากาศการซื้อขายนะครับในตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักเลยครับ หลังจากที่บริษัท NVIDIA เปิดเผยรายได้พุ่งขึ้น สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ พร้อมกับคาดการณ์ว่ารายได้นั้นจะปรับตัวขึ้นอีกในไตรมาสปัจจุบัน โดยได้รับแรงหนุนจากกระแสความนิยมในการใช้ชิปกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกกันว่า เอ ไอ ครับ ทางด้านของนายเจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าผลประกอบการของบริษัทนั้นจะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็อีกหลายปีต่อจากนั้น และก็คาดว่าความต้องการหน่วยประมวลผลกราฟิกหรือว่า จี พี ยู ของบริษัทจะยังคงอยู่ในระดับสูง โดย NVIDIA คาดว่ายอดขายในไตรมาสที่หนึ่งของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะอยู่ที่ สองจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของหุ้น NVIDIA นั้นก็ช่วยสนับสนุนนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวพวกบริษัทเทคโนโลยีต่างๆให้ขยับปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็น Alphabet Amazon Tesla หุ้น Meta Platform ของทาง Facebook ก็ขึ้นกันทั้งหมดเลยครับนักลงทุนนี่เป็นสิ่งที่หนุนนำตลาด Wall Street ในคืนที่ผ่านมานะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันหน่อยคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับราคาน้ำมันย่อตัวมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่หลุดแนวรับนะวันนี้สรุปสั้นๆง่ายๆกลยุทธ์ยังคงเดิมรอย่อและบายเหมือนเดิมนะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบเนื่องจากมีการสร้างลักษณะของแพทเทิร์นตัว W นะครับแบบไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็พอลุ้นต่อได้ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วในวันพฤหัสบดีโดยตลาดนั้นยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันอย่างไรก็ดีนะครับการพุ่งขึ้นอย่างมากของสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนั้นส่งผลให้น้ำมันเนี่ยลดช่วงบวกลงครับ สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนั้นมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในทะเลแดงล่าสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกลุ่มฮูตี ประกาศยกระดับการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงโดยการใช้อาวุธใต้น้ำโดยจะโจมตีเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลสหรัฐและก็อังกฤษเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์ การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่าอังทัตนะครับรายงานว่าปริมาณการเดินเรือขนส่งสินค้ารายสัปดาห์ที่ผ่านมา ผ่านคลองสุเอซเนี่ยลดลงไปนะครับถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเมื่อเทียบกันกับระดับที่เคยมีการสัญจรแน่นหนาที่สุดเนื่องจากผลกระทบการโจมตีของกลุ่มฮูตีในทะเลแดงซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นจะส่งผลให้เรือบรรทุกสินค้าพากันเลี่ยงการใช้เส้นทางทะเลแดงโดยการอ้อมแหลมกู๊ดโฮปของทางแอฟริกาทำให้อียิปต์สูญเสียรายได้จากการเรียกเก็บค่าผ่านทางคลองสุเอซมากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งกระทบต่อประเทศจิบูตี เคนยา และก็แทนซาเนีย ซึ่งมีรายได้จากการขนส่งสินค้าในคลองดังกล่าวเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้เองก็ยังมีการรายงานว่าอิสราเอลนั้นใช้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องและก็ประกาศว่าจะโจมตีภาคพื้นดินในเมืองราฟาแม้จะมีการต่อต้านจากนานาประเทศรวมถึงการคัดค้านจากสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของอิสราเอลเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับชีวิตของผู้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ดีครับราคาน้ำมันดิบนั้นก็ลดช่วงบวกหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนั้นพุ่งขึ้น สามจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่สต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิงรัฐโอกลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลครับทุกท่านนี่เป็นข่าวของราคาน้ำมันดิบในคืนที่ผ่านมานะครับส่วนราคาทองคำนั้นปิดตัวร่วงลงไปก่อนในคืนที่ผ่านมาในช่วงแรกถ้าหากว่าเราจำได้นะครับเรานับแท่งเทียน time frame หนึ่งชั่วโมงนี่คือประมาณเก้าชั่วโมงเลยนะทุกท่านนะนับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชั่วโมงแท่งเทียนสีแดงติดเพราะว่าตลาดนั้นกังวลว่าเอ๊ะหรือว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ยาวนานกว่าที่เราคาดการณ์กันเอาไว้แต่สุดท้ายแล้วราคาทองคำก็ไม่สามารถผ่านจุดบังคับโครงสร้างเทรนด์ฝั่งขา buy ครับดีดตัวสลับกลับขึ้นมาเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงพละกำลัง buy ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วในช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ หากว่านักลงทุนยังพอจำกันได้ มีจังหวะที่ราคาทองคำนะครับกระชากลงมานะประมาณแบบว่าร้อยสองร้อยจุดเหมือนกัน ถามว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่าคุณครับทำไมราคาทองคำถึงกระชากแบบนั้น มีครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นมีการคอมเมนต์ของนายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หนึ่งในคณะกรรมการเฟดออกมากล่าวว่า โอ้ยคุณครับ ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะ เราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบลดอะไรขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ได้กลับเข้าสู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ดีๆอยู่บ้างตรงที่ว่าปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีการลดดอกเบี้ยอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เร่งอะไรขนาดนั้น สุดท้ายเมื่อราคาทองคำโดนทุบก็เลยสามารถเด้งกลับขึ้นมาได้อีกครับ นี่เป็นข่าวที่ทำให้ทองกระชากลงนะครับในช่วงเช้านะ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้ารวมถึงในคืนที่ผ่านมาทั้งหมดครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ